สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชภูมิ ขวัญปิยะรัตน์ ชื่อเล่นชื่อน้องโคนี่ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มาจากคิงแมทส์สาขาสงขลา วันนี้ผมจะมาสอนโจทย์ในหนังสือนิวตันชั้นป .3 เล่ม 3 หน้า 31 ข้อ 4 มาดูโจทย์กันเลยนะครับ บ้านโยกึนห่างจากสระว่ายน้ำ 4 กิโลเมตร 320 เมตร และโรงเรียนสอนเปียโนห่างจากบ้าน 3 กิโลเมตร 750 เมตร จากบ้านโยกึนถึงสระว่ายน้ำไกลกว่าโรงเรียนสอนเปียโนกี่เมตร เพื่อให้ความเข้าใจง่ายๆ ผมจะวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ บ้านโยกึน ห่างจาก สระว่ายน้ำ 4 กิโลเมตร 320 เมตร และโรงเรียนสอนเปียโนห่างจากบ้าน 3 กิโลเมตร 750 เมตร เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ผมจะเอาบ้านขึ้นต้นก่อน บ้าน ห่างจาก โรงเรียนสอนเปียโน 3 กิโลเมตร 750 เมตร จากบ้านโยกึนถึงสระว่ายน้ำไกลกว่าโรงเรียนสอนเปียโนกี่เมตร ไกลกว่าก็คือการหาความต่าง ซึ่งความต่างอยู่ตรงนี้ อยู่นี่ครับ ซึ่งวิธีหาความต่างต้องใช้วิธีลบ 4 กิโลเมตร 320 เมตร ลบ 3 กิโลเมตร 750 เมตร หน่วยเมตรต้องตรงกับหน่วยเมตร หน่วยกิโลเมตรต้องตรงกับหน่วยกิโลเมตร 320 ลบ 750 ไม่ได้ ไปยืม 4 กิโลเมตรมา 1 4 ถูกยืมไป 1 เหลือ 3 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร มีอยู่ 320 เมตร ก็จะกลายเป็น 1,320 เมตร 0ลบ0ได้ 0 2ลบ5ไม่ได้ไปยืม3มา1 3ถูกยืมไป1เหลือ2 2เป็น12 12ลบ5เหลือ7 2ลบ7ไม่ได้ ไปยืม1มา1 1ถูกยืมไป1เหลือ0 2เป็น12 12ลบ7เหลือ5 570 เมตร 3ลบ3เหลือ0เพราะฉะนั้น จากบ้านโยปืนถึงสระว่ายน้ำไกลกว่าโรงเรียนสอนเปียโน570 เมตร เพื่อนๆลองเอาโจทย์นี้ลองไปทำกันที่บ้านดู สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ